สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอ How to Auto Zip Backup นะครับ พอดีมีน้องๆสอบถามมาหลายท่านนะครับ ผมอยากจะ backup Directory หรือว่าไฟล์งานของตัวเองทุกวันทุกวัน เป็นไฟล์ zip หรือว่าไฟล์ .rar หรืออะไรที่ เก็บทุกวันทุกวันเป็น record ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้ <coughs> โอเค วันนี้จะมาแนะนำวิธี ด้วยการใช้โปรแกรม 7-zip ควบคู่ไปกับการเขียน dos command ที่เป็น batch file นะ ในการ สั่งให้มัน backup นะครับ โอเค ทีนี้เราไป <coughs> ดาวน์โหลดโปรแกรม 7-zip กันก่อนนะครับ โอเค 7-zip โอเค โอเค เนี่ยนะครับ www.7zip.org นะครับดาวน์โหลด โอเค ทีนี้เราจะดาวน์โหลด <coughs> 2 ตัว แต่ตัวที่เราใช้งานจริงๆ คือเป็นตัวนี้นะครับ โอเค 7-zip command line เพราะว่าเราจะเขียน command line เป็น batch file โอเค แต่ว่าโอเค 7-zip ที่เป็น GUI ออกโอเคก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน เอาติดไปด้วยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวดาวน์โหลดนะครับ 2 ตัว รอสักครู่ โอเค เสร็จแล้วเราก็มาดาวน์โหลดตัว 7-zip command line ตัวนี้ โอเค อ่ะ ดาวน์โหลด โอเค รอสักครู่ นะครับ อันนี้ดาวน์โหลดได้ 2 ตัว ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 โอเค โอเคนะครับ อ่ะ โอเค เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะมี 2 ตัวอย่างนี้นะครับไอตัวแรกคือเป็น ตัว GUI นะครับ โอเค เราติดตั้งตัวนี้ก่อนนะครับ run นะครับ มันจะติดตั้งไปที่ C from นะครับ Program Files แล้วก็ 7-zip นะครับ directory นี้ โอเค เดี๋ยวเรา copy directory นี้ไว้ก่อน เพราะว่าเราจะได้ใช้ นะครับ โอเค ทีนี้ install เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค นะครับ ทีนี้ เมื่อกี้นี้ เราได้ติดตั้งตัวที่เป็น GUI ไปแล้วนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้เป็นตัว command line คือตัวนี้ นะครับ ตัว command line ตัว command line นี่คือ เราแค่แตก zip ออกมาแล้วก็ copy ไปใส่ใน directory เมื่อกี้ที่เราได้ติดตั้งไปนะครับ โอเค แตกก่อนนะครับ แตกเคลียร์ พอแตกเสร็จไฟล์ที่เราต้องการจริงๆใน ตัว command line นี่คือ 7za.exe นะครับ โอเค นี่ โอเค copy ไป ทีนี้เมื่อกี้นี้ path ที่มันติดตั้งอยู่นะครับ C from Program Files นะครับ แล้วก็ 7-zip เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้คือโปรแกรมของแบบ GUI ที่เราติดตั้งทั้งหมดอยู่ที่นี่ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็วางตัวนี้ลงไปนะครับ Copy ตัว 7ZA เห็นไหมครับ 7ZA จะอยู่ตรงนี้ โอเค ตัวนี้ 7Z EXE นี่เป็นตัวแบบ GUI หน้าตาจะเป็นยังไง อ๋อโอเค เดี๋ยวเว็บ GUI เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งโอเค ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะทำให้ ระบบปฏิบัติการของเรามอง path นี้ นะครับ ให้เป็นเหมือนกับ ตัวแปรตัวแปรหนึ่ง ที่สามารถรันได้เลยโดยที่ไม่ต้องอ้างอิง C from Program File อย่างนี้เขาเรียกว่าการ set variable ของ environment นะครับของ Windows เอง โอเคนะครับ ไปที่นี่นะครับ <coughs> โอเค คลิกขวาที่ My Computer Property นะครับ Advanced Setting โอเคนะครับ โอเค ทีนี้ ที่แท็บ Environment โอเค แล้วก็ System Variable หาคำว่า path เห็นไหมครับ path โอเค ทีนี้ โอเค ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมาเข้าไปนะครับ ไม่ใช่คอมมาสิ semicolon semicolon แล้วก็วาง path ตัวเมื่อกี้เข้าไป นะครับ โอเค เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็กดโอเค โอเค แล้วก็กดโอเค เสร็จแล้วครับ แค่นี้ ตัวแปร โปรแกรม Auto Zip ที่เป็นแบบ Command ของเราก็สามารถรันได้ทุกที่ใน DOS command ได้แล้ว โอเค นะครับ โอเค โอเค ลำดับถัดมานะครับ เราไปวางแผนว่า โอเค เราจะ backup จากไหนไปไหน และเป็น zip ไฟล์อะไรยังไง โอเค อันนี้เป็น case study ผมนะครับ ผมตั้ง directory ชื่อว่า my data ไว้นะครับ แล้วข้างในมีไฟล์ที่ผมใช้งานประจำยกตัวอย่างผมมา โอเค มี 3 ไฟล์ โอเค ผมต้องการ backup ไปตัวนี้ทุกวันทุกวันนะครับ เป็นวันที่เป็นเวลาอะไรพวกนี้auto ให้ โอเค โดยที่ไปอยู่ที่ drive G นะครับ directory backup โอเค อยู่ภายในนี้ ทุกวันทุกวันมี record อยู่ที่นี่ โอเค เพราะว่าเกิดบางไหนเราทำงานในไฟล์นี้ผิดพลาดไป เราจะได้ย้อนกลับไปดูวันก่อนหน้านี้นี่ สามารถนำมาแก้ไขได้ หรือว่าเอาไปประยุกต์ใช้กับการ backup ฐานข้อมูล การ backup ไฟล์เซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้ได้นะครับในเคสที่ อื่นๆต่อไป โอเค นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการสร้าง batch file นะครับ ซึ่ง batch file คือ เป็นไฟล์สคริปต์ที่ สามารถรันคำสั่ง DOS ได้ ก็คือเราเขียนคำสั่ง DOS นั่นแหละครับ อยู่ในไฟล์ text editor ทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าเซฟเป็นนามสกุล .bat โอเค เปิด Notepad ขึ้นมาง่ายๆนะครับ โอเค โอเค ทีนี้ <coughs> นะครับ พิมพ์คำสั่งตามผมนะครับ โอเค echo off โอเค ไม่ให้มันแสดงข้อมูลอะไร โอเค ทีนี้ ต่อไป เราต้องการ สั่งให้มัน backup my data นี้ โอเค โอเค ก็พิมพ์คำสั่ง 7 za นะครับ เคาะ space หนึ่งครั้ง a ขีด t แล้วก็ zip โอเค ตามด้วย ใส่ directory ปลายทางก่อนนะครับ directory ปลายทางคือตัวนี้ โอเค เดี๋ยวไป copy มาเลย โอเค นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ที่เราจะ backup โอเค ผมใช้คำว่า my data โอเค my data โอเค แล้วก็ dot ใส่ dot zip ไป โอเค ทีนี้ เคาะ space หนึ่งครั้ง ทีนี้ directory ที่จะต้องทำการ zip คือฝั่งอันนี้ โอเค อันนี้ directory ต้นทาง โอเค ผมไป copy เอา โอเค โอเค เสร็จนะครับ โอเค อย่างนี้ โอเค แล้วก็ตามด้วยคำสั่ง .mx เป็นอันนี้เป็นพารามิเตอร์ของโปรแกรม 7-zip นะครับ โอเค โอเค ต่อไปเราเซฟเป็น batch file นะครับคลิกไฟล์ save as นะครับ โอเค ไฟล์แล้วก็ save as โอเค ใส่เครื่องหมายฟันหนู แล้วก็ใส่ชื่อไฟล์ตามที่เราชอบ โอเค ผมจะเซฟอยู่ใน G แล้วก็ backup เนี่ย ผมจะใส่ชื่อไฟล์ว่า โอเค backup นี่แหละ .bat แล้วก็ใส่เครื่องหมายฟันหนูปิดนะครับ เพราะว่าเราจะบังคับให้มันเซฟเป็นนี่เลย ถ้าเราไม่ใส่อย่างนี้มันจะเป็นนามสกุล .text นี่นะครับ โอเค นะครับ เซฟ โอเค โอเค ทีนี้เราก็จะปรากฏเห็นไฟล์ตัวนี้ ไฟล์ batch อยู่ในนี้นี่ โอเค เราลองดับเบิลคลิกดูนะครับ เห็นไหมครับ จะเกิดไฟล์ auto zip ขึ้นมาให้อัตโนมัติ ไปดูไฟล์ข้างในของเราสิครับ เห็นไหม my data เห็นไฟล์ไหมครับ นี่คือไฟล์โอเค ต้นทาง อันนี้ปลายทาง มัน zip มาอยู่ที่นี่แล้ว โอเค โอเค ทีนี้ปัญหาของเราคือว่าไอ้ไฟล์นี่มันชื่อนี้ ถ้า backup อีกทีหนึ่งมันก็ชื่อนี้ ตัวเก่ามันก็ทับตัวเก่า ทับตัวเก่าไปเรื่อยๆ ทำยังไง เราจะเอาวันที่มาใส่ด้วยกับเวลามาใส่ด้วย เพื่อที่จะไม่ให้ไฟล์เนี่ยมันซ้ำกัน จะได้ backup เป็นวันที่วันที่ไปเรื่อยๆ โอเค ทีนี้เราก็ต้องไปสร้างตัวแปรของวันที่แล้วครับ เอาไฟล์ batch ของเรามาแก้ไขครับ โอเค edit ขึ้นมา คลิกขวาเรา edit นะครับ เปิดขึ้นมา โอเค นะครับคำสั่งแรกนะครับ เป็นการคำสั่งวนลูปเก็บค่าวันที่นะครับ วันเดือนปีเข้าไปอยู่ในตัวแปรที่ชื่อ mydate จืบพิมพ์เร็วไหมครับ โอเค for นะครับ f แล้วก็ token เท่ากับ2-c นะครับ เห็นนะครับ delete เท่ากับนะครับ slash อันนี้มี space นะครับดูดีๆดูแล้วก็พิมพ์ตามนั้น โอเค ถ้าพิมพ์ไม่ได้เดี๋ยวผมมีไฟล์ให้ โอเคนะครับ อันนี้จะเก็บค่าวันเดือนปีเข้าไปอยู่ในตัวแปรที่ชื่อ mydate โอเค ต่อไปเราอยากได้เวลาด้วย โอเค อ่ะ จัดให้ โอเคนะครับ เซตเข้าไปอยู่ใน my time โอเค ทีนี้เราจะเอา 2 ตัวนี้มาใช้ยังไง เวลาอ้างในเทคนะครับ เราจะมาใส่ที่นี่มาดูนะครับ ใส่ตรงไหนเปอร์เซ็นต์นำหน้าก่อน เปอร์เซ็นต์ปิดนะครับ ตามเอาชื่อตัวแปรมาไว้ตรงกลาง my date โอเค underscore ตรงนี้เพื่อให้มันเด่นเว้นวรรค <coughs> โอเค แล้วก็ตัวนี้เป็น my time โอเค เดี๋ยวค่าวันที่เวลานั้นจะเก็บเข้ามาในนี้ แล้วก็มาใส่นี่ทำให้ชื่อไฟล์ของเรามีตรงนี้มีวันเดือนปี แล้วก็เวลา แล้วก็ .zip โอเคนะครับ แล้วก็เซฟ โอเค เราไปลองดูดับเบิลคลิกดูนะครับ ดับเบิลคลิก เห็นไหมครับ มีวันที่โผล่ขึ้นมาเห็นไหมครับ 20030630 ก็คือวันนี้ 10โมง8นาที ตอนนี้ที่ผมกำลังทำวิดีโออยู่ตรงนี้คือ 10โมง8นาที โอเค แล้วก็ถ้าอีกสักครู่หนึ่ง 10โมง9นาที คุณไปดับเบิลคลิกอีก มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ ทีนี้สำหรับท่านอื่นที่ต้องการเปลี่ยนนามสกุลจาก .zip เป็น .rar ลองดูนะครับ rar หรือว่าไฟล์นามสกุลอื่น ๆ ที่โปรแกรม 7-zip ก็ support นะครับเดี๋ยวอ่านดูตาม manual โอเค ปิด แล้วมันคลิก เห็นไหมครับ ได้ไฟล์ .rar มา โอเค ทีนี้เรามี batch file แล้ว backup ได้แล้วตามวันที่แล้ว ทีนี้เราจะต้องไปทำการตั้ง schedule นะครับ ตามเงื่อนไขของเราว่า โอเค เราจะให้มัน backup ทุกๆวัน หรือว่าทุกๆสัปดาห์ หรือว่าโอเค ตามสไตล์ของเรา ตามความพอใจ โอเคนะครับ โอเค ไปเปิดโปรแกรม Task Scheduler นะครับ ของ Windows 7 นะครับ พิมพ์ที่ช่องว่างๆ ช่องค้นหานั่นแหละครับ เดี๋ยวก็เจอเองโอเค Task Scheduler โอเคปึ๊บรอสักครู่ โอเค โปรแกรมก็จะโผล่ขึ้นมา โอเค มีอะไรบ้างตัวนี้คือ task library ที่มันมีอยู่แล้วนะครับ ที่ผมทำมาไว้แล้ว หรือว่าโอเค auto อย่างอื่นตามโปรแกรมอื่นที่มีอยู่ โอเค คลิกขวา create basic task โอเคสักครู่ โอเคจะเกิดหน้าต่าง create basic task wizard ขึ้นมานะครับ โอเค เราใส่ชื่อไปอะไร my backup หรือว่า my daily backup โอเค ชื่ออะไรก็ได้ตามที่ชอบ โอเค อันนี้ความหมายจะใส่อะไรไปก็ได้ โอเค หรืออะไรที่เราเข้าใจ โอเค next เราต้องการ backup ทุกๆวัน โอเค weekly monthly หรืออะไรนี้ไปลอง apply ดูเองนะครับ โอเค daily next โอเค เวลาเท่าไหร่ สมมติผมจะให้มัน backup ทุกๆวันตอน3ทุ่มนะครับ3ทุ่มตรง โอเค พนักงานกลับเลิกงานพอดี3ทุ่ม โอเค next โอเค action ให้ทำอะไร start โปรแกรม send email เห็นไหมครับ display message โอเค เคสของเราคือการ start โปรแกรม โปรแกรมก็คือไฟล์ batch ที่เราได้เขียนเอาไว้นั่นแหละ โอเค next โอเค ถึงตรงนี้โปรแกรม script browse โอเค แล้วก็เราก็วิ่งหาไฟล์ที่เราเขียนเอาไว้เมื่อกี้อยู่ที่ drive G เห็นไหมครับ drive G โอเค เราก็ backup เห็นนี่ไหมครับ batch file open ขึ้นมาเลยเห็นไหม ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วก็ next finish แล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเกิดที่ task scheduler ของเราก็จะมี my daily backup อยู่เห็นไหมครับ มันจะบอกว่า 9 pm 3ทุ่ม every day โอเค เห็นไหมครับ อันนี้ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ โอเค โอเค เพื่อความมั่นใจนะครับ restart เครื่องหนึ่งครั้งนะครับ โอเค เพื่อให้ schedule มันอัปเดต ไม่รู้เหมือนกัน เวลาตั้ง schedule ถ้าไม่ restart ไม่ทำงาน โอเค นะครับ เพราะงั้นสรุป ก็ตามนี้นะครับ 1 ติดตั้งโปรแกรม 7-zip นะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็ ติดตั้งตัว 7-zip แบบ command line นะครับ เสร็จแล้วก็ไปอ้าง path 7-zip ตรงนี้ให้ตัวแปร environment เห็น เพราะว่าถ้าเราไม่อ้าง path ให้ตัวแปร environment เห็นนะครับ เวลาเราเขียน batch file นะครับ เวลาเราเขียน batch file 7 za ตรงนี้เราจะต้องเขียนอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ .exe โอเค ให้เขารู้เรื่องไปเลย คืออ้าง path เต็มอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าโอเค เราใส่เข้าไปในตัวแปร path แล้วเราก็สามารถรันคำสั่ง อย่างนี้ได้เลย โอเคนะครับ อันนี้เรื่องที่สอง โอเค เสร็จแล้วก็ไปกำหนดเขียน batch file นะครับ อ้างอิง directory นะครับ ต้นทางอยู่ฝั่งขวา ปลายทางอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เขียนตัวแปรวันที่ เขียนตัวแปรเวลา เอามาใส่ในนี้ โอเคนะครับ แล้วก็ save as เสร็จแล้วก็ไปตั้ง schedule โอเค ขั้นตอน ประมาณนี้นะครับ ขอให้ น้องๆนำเอาไปใช้ประโยชน์ตามที่ งานของตัวเอง รับผิดชอบอยู่นะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งครับ ครับ สวัสดีครับ